เยี่ยมไอ้น้อง
คุณครับพี่อู๊ด
อย่าย่อนคันตึงไว้ ช้า
อู๊ดเอ้ย งัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้นี้
ช้าแล้วโดนพี่ไม่รู้เมื่อกี้เพราะพี่ไม่ได้หันไปดูว่าในอัดยังไง <laughs> พอช้าปุ๊บโดน
จบข่าว
อ่ะนะลองอีกทีอีกนิดนึงอีกสิบนาที ดุดุมันดุมันตั้งสู้มันไม่หนีอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ วัดปึ้งแล้วหมุนเลยไม่ต้องอัด
ครับ
ไม่ต้องย้ำ หลุดกระช่างมัน
หมุนเลยเมื่อกี้เนี่ยงัดส่วนมันสู้ติ๊กติ๊กติ๊ก
เดี๋ยวค่อยดูนะมันจะมีเม็ดก่อนจะขึ้นอ่ะตีผ่าเม็ดทีนี้ ไม่เข้าวน ช้า หมุนวนหาแม่โดนใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่ต้องตึงๆไว้ เออหักก็หัก อ่ะหมุนหมุนไปท้ายเรือหมุนไปท้ายเรือหมุนไปท้ายเรือเยี่ยม อย่างนั้นแหละถูกแล้วน้องหมุนไป ใจเย็น เออหักก็หักหักก็หักอ่าไปหมุนเล่นไป
หัก หักหัก
เล่นไปไอ้แม่เล่นไป เยี่ยมไอ้น้อง
คุณครับพี่อู๊ด
อย่าย่อนคันตึงไว้ หมุดใต้เรือเรือหมุนเลย อ่าฮะติดสองเบ็ดอ่าเล่นใจเย็นละนายชนะมาแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรน้อง อ่าเย็นไว้ เล่นให้มันเหนื่อยเพราะปลาเบ็ดติดเบ็ดสองตัว อ่า ถ้าหลุดพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่
พี่ ทางเอาเลย
พี่คีบคีบเบ้าตาย ลองมือพี่ สุดยอดชูดลองมือ
ซื้อมือน้อง
สุดยอดพี่
ดูหน้าครับโอ้โหปากมันซีดเลย ไอ้แมนปลาสากปากปากมันซีด
ขาสั่นแล้ว นาทีสุดท้าย
อึ๊บอ่า เดี๋ยวนะ ปลามาใส่กล้อง โอ้เยี่ยม